เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่ทำเอาแฟนๆฟินไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับคู่ขวัญช่อง 3 กองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี พระนางจากดุจอัปสรดวงใจเทวพรหมค่ะ แม้ว่าละครจะลาจอไปแล้ว แต่เคมีความน่ารักของคู่นี้ก็ยังพุ่งไม่หยุด มุ้งมิ้งหนักมากน้ำตาลพุ่งสูงปี๊ดทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน ล่าสุดในวันที่ 31 กรกฎาคม กองทัพพีคก็ควงน้องมิ้นเข้าช่อง 3 มาแจกลายเซ็นสำหรับของที่ระลึกในงานแฟนคอนค่ะ มีหลายคู่น่ารักมาฝากแฟนๆ ให้ได้ยิ้มไปตามๆกัน
อยากแพนเลยมากเลย
อย่าแพนอย่าแพน โอ้มีคนบอกว่าพีคมินน่ารักจังน่ารักมากอะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ผมหอม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้นอกจากการที่เรากินกันแล้วเนี่ย
ครับผม
ที่ไม่ใช่การที่เรากินน้องพีคกับมิ้นกินกันเนี่ยวันนี้เรามาทำอะไรต่อครับ
อ่า วันนี้เรามาจับปากกาครับ
อืม
วันนี้เรามาชูขนมโชว์ทุกคนค่ะ
จับปากกากิน แล้วเราจะมาเซ็นขนมกัน
เขาบอกว่าพี่พีหายดียังคะ
อะไรนะครับ มีคนบอกว่าหายดีแล้วยัง ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นมากๆแล้วครับผม หายดีแล้ว
อ่านคอมเมนต์กันไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาของมิ้นมาก่อน
ได้ครับ ได้ใช่ไหมทุกคน ได้แล้วแหละได้แล้วแหละเนาะได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันแต่อ่ะให้ดูแล้ว
ดื้อมาก
ถือว่าให้ดูแล้วเนาะ อันนี้เป็นการ์ดของพีคนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดของมิ้นท์มาอีกแป๊บหนึ่ง ซึ่งทุกคนจะได้รับ benefit นี้กันใน สำหรับคนที่ซื้อตั๋ว
ใน 3 ปีข้างหน้า
ใช่ใน3 ปีข้างหน้า
น่ารัก
คืออะไรอ่ะ
ถุงรอง
โอ้ว้าว อุ้ยร้อนจริง อ่ะ
มันโชว์ได้ใช่ไหมคะพี่บอล
โชว์ได้ดี
โชว์ได้แล้ว
นี่คือ อุ้ยมีแว่นด้วย
<laughs>
พี่บอลหนูมีแว่นด้วย
ขอบคุณครับ
จริงมั้ย
ดูสิ
ทำไมเหรอ
พี่เจหนุ่มมีแว่นด้วยข้างใน
ครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหไม่น่าเชื่อเลยอะคนดู ต้อง20 คนแล้วอะ
เฮ้ย20 คนแล้ว เฮ้ยเหรอ
สำหรับของพี่มันก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
800
เดี๋ยวนะเราจอยได้ใช่ไหม send request
ฉีกอ่ะ ฉีกไหม ชอบเสียงใครอ่ะ
โอเค
เฮ้ยแล้วฉีกเงี้ยมันมีป้อนด้วยป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ฉีกให้แล้วต้องป้อนด้วยป่ะเนี่ย
อ่า
อ๋อ
ต้องมีป้อนใช่ไหม
เออ
ได้
อ่า
<laughs> ดุม
โอ้
อร่อยอร่อย
โอ้ยพี่กินแบบว่าไม่นึกถึงท้องที่แบบว่าตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่นะครับ
ใช่เคี้ยวไปเลย10 นาที
ทำไมอะทำไมมิ้นทำไมพี่ต้องเคี้ยว10 นาทีด้วยตอนนี้
เพราะว่าเพิ่งเข้าโรงพยาบาลมา
เราเพิ่งออกมาด้วย
ใช่
ไปกินอะไรมามิ้นรู้ไหมพี่กินอะไรมา
น่าจะกิน
กินขนม
อย่าง อย่างเดียวกันนี่แหละค่ะ
กินขนม
แล้วทำไมมิ้นไม่เป็นอะครับ
หนูก็เป็น
เขาก็เป็น
อ่ะจริงว่า
จริงครับ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่ามิ้นก็เป็นเหมือนกันนะครับ
เกือบตุย
อืมถึงว่าหน้าเรียวกันทั้งคู่เลย
อุ๊ย
แต่หน้าเร็ววิธีนี้ไม่เอานะ Send request
ไม่คือหนูไม่ได้หิว
ใครหิว
พี่ชวนกินใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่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 
ใช่ก็ได้ครับ
มา
มาเรามาเริ่มเซ็นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือ
ขนมปัง
อ่าไหนบอกพี่หน่อยวันนี้เรามาเซ็นอะไรกันครับ
เซ็นปฏิทินค่ะ
วันนี้ เรามา
ปลายปีปลายปี ได้เจอกันแน่นอน
ปฏิทีไอ้ปฏิที ปฏิทีเอ้ยปฏิทิน โอ้ย
ซอยคอยเนี่ย
เนาะ
แต่ละมือแต่ละเด็ก
เฮ้ยแต่พี่บอกว่าปฏิทินน่ะรูปก็สวยมากจริงๆนะแต่เรายังไม่บอกว่ามันเป็นรูปอะไรแต่มันสวยมาก
แต่ละมือแต่ละเด อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ซึ่งมีพวกเราอะ
มีมั้ง มีอยู่ว่า
มีปะ
มีแหละ
อยู่ดีเราก็จำไม่ได้ขึ้นมา
อยู่ดีดี เธอ
เออใช่เพราะว่าเนี่ย
ไม่ได้เริ่มเซ็น
เอามีอะไรถามเข้ามานะครับเดี๋ยวจะถามทุกคำถาม
ก็คือ เรายังไม่เริ่มเซ็นกันเลยเนาะ
ไปเลยแล้วก็พีกับมิ้นจะตอบแน่นอนไม่ว่าเรื่องอะไรพีกับมิ้นก็จะตอบให้แน่
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตอบได้หรือไม่
ได้ มีเงินก็ค่อยมาซื้อ
อะไรนะ
มีเงินก็ค่อยมาซื้อค่ะ
เดี๋ยวไปไล่ดูที่เขาถามเอาไว้ดีกว่านะ
อ๋อโอ้โห อยากจะบอกว่าวันนี้ที่เรามาทำกันก็คือ
น่าอยากทำงานแล้ว
คือเขาว่ารอเราทำงานอยู่ตอนนี้
ๆเขาให้เรา spoil คอนเสิร์ตงานดวงใจเทวพรหม
อ่าโอเค
นิดนึง spoil นิดนึงว่ามันจะมีอะไรบ้าง
สามชาติ
ครับผม
ปอมปองเชียร์
เอามิ้น spoil นิดนึง
โหนบาร์
งานวันที่25
ที่ Royal Paragon Hall นะครับ
นะ
งานนี้จะมีเสียงดนตรีและไฟ
เออ
ใช่แล้วก็จะมีการ์ดนะครับผม
เออ
มีการ์ดของพวกเราทั้งคู่เอาไว้เล่นเล่นเล่น ใครสนใจจะเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับผมเช่นพี่กับมิตรอ่ะเล่นไหมหนึ่งสองสามอ่ะเล่นอ่ะวางหนึ่งอ่ะวางอีกคนหนึ่งสอง
อ่ะ
สู้ battle กัน battle เอา battle ตัวเอง
มาโต
battle ตัวเองย่า
ย่าแว่นอยู่ไหน
ใส่แว่น
เอ้ยมีแว่นแล้ว
เฮ้ยคุณมาแย่งแว่นผมได้ยังไงเอาไป
ย่า
ย่อ
ย่า
นี่ไง
ย่าย่า
นี่ไงแล้วสักใบก็ไม่เสร็จเนี่ยวันนี้ 500ใบจะเสร็จไหมเนี่ย
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย คุณมา
แล้วทำงานดีกว่าทำงานทำงาน
ทำกันทำกัน มา
มีคนถามว่าน้องมิ้นอิ่มหรือยังคะ
อยากครับพี่ตอบได้เลย
ยังเลยค่ะ
มา เราจะเริ่มต้นเซ็นอย่างดุดันไม่เกรงใจใครแล้วเราจะตั้งใจทำงานกันนะครับทุกคน
ดุดันไม่เกรงใจใครการ์ดรุ่นใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม
ใช้ไรกว่าเดิม
เนี่ย
เนี่ยแหละครับ
จบหลักสูตรเดียวกัน
แล้ว
เราต้องสลักไปนะ
งั้นเขาเอาบัตรเขาคืนเลย
คัดลายมืออย่าเรียกเส้น เราต้องคัดลายมือ
ผม
ก่อนประเดิม
มองขึ้นไป
ขึ้นไปบนฟ้า
บนฟ้า ห้า หกเจ็ดแปด薄荷
请大家
请大家
多多
多多
支持
支持
ให้เหลือ
我，
我，
谢谢。
谢谢。
โอเคทั้งพีคทั้งมิ้นก็คือเราอาการเดียวกันทั้งคู่เลยครับทุกคน
ใช่ค่ะ
เราก็
เขาบอกว่าเซ็นไม่ครบ100 ใบให้หอมแก้มโชว์กันเนี่ยมันได้ไหมเนี่ย
ฮะ อะไรนะครับ หอมท่านตัวเองใช่ไหม
อ๋อได้ไหมเออ
เดี๋ยวละหนึ่งสองสาม
อ่ะต่อเซ็นต่อ
เขาถามว่ามาเซ็นหรือมาออกเดทกัน
อุ้ย
ไม่น่าใช่ครับเพราะว่ามีทีมงานอยู่ประมาณ100
นะ
กว่าชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับผม
ร้อยชีวิตเลยเหรอคะ
เอ
เอ๊ะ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 
๊ ทำดีมาก
น้องเกลเวอร์ชันบัตร
เขาถามว่า
เขาบอกพี่โคบเป็นอาตุ๋ยได้หรือเปล่าคะ อ๋อหมายถึงตอนนี้เราโคบเป็นอาตุ๋ยเหรอครับ อ๋อเราโคบเป็นคุณนุชอ่าใช่
จะบอกว่า
ว่า
ครั้งแรกที่พูดถึงอาตุยอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าพูดถึงท่าถ้าเขาว่า
โอ้ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้นะ คืออาตุ๋ยแกเป็นคนน่ารักมากนะครับ
อาตุยน่ารักมาก
แล้วแกเป็นคนเอาจริงๆเป็นคนที่แบบชิลมากเลยเนาะ
แต่หนูไม่คิดว่าอาตุยจะทำท่านั้นให้หนูดูแล้วทำท่านั้นหน้ากอง
แต่อาเป็นคนชิล
ท่าไหนอะท่าไหนที่อยากเห็นอะ
มันเอาไม่สามารถออกอากาศได้จริงๆแต่ว่าเป็นท่าที่ทุกคนเห็นแล้วน่าจะเซอร์ไพรส์ มากๆนะครับส่วนตัวพี่ไม่ได้เห็นแต่ว่าพี่รับรู้ถึง
หนูเห็นแล้วอยู่อย่างนี้เลย อาตุย ไม่ได้
ถามมาว่าคุณสองคนอยู่ด้วยกันทุกวันเลยเหรอ
มีงานร่วมกันทุกวันเลยใช่ไหมนี่ช่วยแล้วเนี่ย
พวกเรา พวกเราอยู่ด้วยกันในละครเรื่องดุจอัปสรนะครับทุกคนใครที่อยากดูสามารถดูย้อนหลังได้ครับ
แล้วในตอนในตอนวันจะเห็นคู่ของคุณไหม
ใน 3 plus โอ้จะบอกว่าแน่นอนแต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนออกมาเมื่อไหร่ ขอให้ทุกคนลุ้นเอาเองครับเพราะว่าทางเราไม่สามารถตอบได้เพราะเราก็ไม่รู้
ไม่รู้
หมุนหมุนไปป่ะ
ให้หนูพูด
เผาเลยเนาะ
เขาไม่มีอะไรให้หนูเผา <laughs> นอกจากเขาเป็นคนที่ชอบกินขนมอย่างที่หนูเคยบอกก็อย่าง ที่เคยบอกทุกคนไปนะคะแต่ว่าช่วงนั้นคือแบบ คือเขาไม่ได้แย่งขนมหรอกอะทุกคน มันไม่ เป็นเชิงแย่งขนมแต่ว่าเวลาขนมมาเขาจะกินหมดเลย
อืม
ถ้าเราไม่ได้บอกว่าแบบเออเราจะกินอะไรเงี้ยมันก็จะหมด
อ๋อมันจะหมดอย่างรวดเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้แย่งหรอก
อืม
ถ้าเราบอกว่าจะถ้าทุกคนบอกว่าแบบเออเนี่ยอยากกินนู่นนี่นั่นคือเขาก็จะแบบโอเคโอเค เขาจะใคร
ในอยู่ในฉากอะ มิ้นชอบหันมามองแล้วหันมามองทีไรก็จะเป็นจังหวะที่แบบ พีคกำลังจะกินพอดีจริงๆพี่ไม่ได้กินเยอะหรอกครับแต่ว่าเป็นแค่มิ้นอะหันมาชอบหันมามองตอนพี่กินแค่นั้นเอง
ไม่ได้กินเยอะเลย
ใช่ ไม่กินเยอะเลย
แต่ว่าหันมาทีไรกินตลอด
แต่พี่เคยพาพีคไปออกงานหนึ่งอ่ะ พี่กินกับทุกร้านเลยนะ
พี่
เห็นไหมหนูบอกแล้วแต่เขาเป็นคนกินไม่เยอะแต่จะกินแบบร้านละคำอย่างเงี้ย
ไม่ อ่าใช่
เฮ้ยแต่วันนั้นเราไปกินหอยจ้อปุ๊บแบบพี่กินไปสามสี่ลูกเลยนะ
พี่ไม่เออถึงเนาะ จะบอกว่าไม่ถึงอันนี้ถึง
อันนี้แก้ตัวให้แล้วนะอันนี้ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ วันนั้นแม่พีก็บอกว่าโอ้ยพีก็แบบไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่เลยแต่ว่าพอเดินผ่านแต่ละร้านปุ๊บพี่เห็นพีกินทุกอย่างเลยอ่ะ
คือเราต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ๋อ
ใช่
พี่ได้ไปเป็นรถเข็นเลยมินได้กินอะไรมั้งเปล่าอ่ะพี่อยากรู้ว่า
ไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
เดี๋ยววันนั้นที่ไปกับเซนเหรอ
ใช่ใช่วันนั้นที่พี่ไปงานเสร็จแล้วพี่ไปกินข้าวกับพี่เซนต์กับมิ้นต่ออ่าฮะ
เดี๋ยว วันนั้นคือกินกันมาแล้ว
เซนเนี่ยยังไม่ได้กินแต่พีก็กินเยอะแล้ว
ใช่ พี่ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น แต่ก็กินกินแล้วกินมาหน่อยนึง
แล้ววันนั้นคือที่ไปกินต่อคือสั่งพิซซ่ากันมาค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้
เราสั่งพิซซ่าเรากิน
เออ
เราไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้หมด
หมด
หมดด้วย
ไง
หมด
ก็มันหิวว่า
เจนก็คือสองสามชิ้นได้
อ่าใช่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  พิซซ่าอ้าวนี่ไงก็ครบแล้วพิซซ่าสมมติมันจะมีกี่ชิ้นนะประมาณ8ไหม
เออ
อ๋อ T P R P T ด้วยเอ้ย
เออ
โอ้ยพยักหน้าด้วย
นี่ ผู้พักรักจำมาทั้งนั้น
ใน เนี่ย why so serious why so serious โอเคครับท่านผู้ชมครับเราจะเข้าสู่การพักเบรกโฆษณากันสักพักหนึ่งนะครับผม
ยังไงนะ
Why so
Why so
serious
serious?
Maybe you
Maybe you
curious
curious?
ตึม
ตึม
นานานา
ห้า
นา ปุ่ม
หนึ่ง
ตุ่ม
ตึม
โอเคแค่นั้นแหละสบายใจแล้ว R V to R to the V I P
V
V to the R
to the R to
to the
the V
V I
R
P
P
จุกรู
จะกู โอ้นี่ขนาดแค่มือ <laughs> V to the R to E R P
นี่ใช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 ่ เดี๋ยวนะเซ็นไปกี่ห่อเอ้ยกี่
น้องมินตอนเนี้ยเราบอกว่าเซ็นกันมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง น้องมินเพิ่งได้60ใบเองนะครับ น้องมินต้องเร่งแล้วนะครับ
วันนี้มีกี่ใบคะ
500ใบครับ
ฮะ ห้า ไป เร่ง speed
เรามาถามดีกว่าปกติมินกับพีชอบกินอะไรบ้างครับ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
ส้มตำครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
เผ็ดไหมเผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ดปกติค่ะเผ็ดปานกลางแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสไม่หวานไม่เค็มจืดๆได้
เป็น ปานกลางปะไม่ต้องมาก แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรส
ทำไมเหมือนกัน
อะไรนะครับ
มันใจตรงกันหรือเปล่ามันเหมือนกัน
เพราะว่าหนูพาเขากิน
ใช่ใช่
ตำป่า
อะไรหรอ
ด้วย
ตำป่าตำ
ตำซั่ว
อืมหรือว่า
มันต่างกันยังไงไหนไหนบอกแฟนๆดิตำปูปลาร้าตำป่าตำซั่วนี่มันต่างกันยังไง
เอาจริงๆตำป่าจะอ่ะ
ตำปูปลาร้าเป็น ค่ะคล้ายๆตำลาวไหมมะ
ตำปูปลาร้าก็คือจะเป็นก็คือตำปูปลาร้าเนาะแต่ว่าถ้าตำป่าจะมีแบบว่าเครื่องเยอะกว่าใช่ไหมครับ
มีปู ตำป่าจะมีความเป็นแบบเป็นหอย
อืม
หมูอะไร
หมูหมูหมู
ก็ได้หมดเลยค่ะ
หมูต้มยำเป็นไงครับเผ็ดๆหรอหรือว่าอะไร
หมูต้มยำจะมีความมะนาวมีถั่ว
เออ เออ
อ๋อเปรี้ยวอ๋อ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 
เออเออ
ได้หมดครับ ได้หมดจริงๆนะได้หมดจริง
บะหมี่เกี๊ยวกับเย็นตาโฟครับ
โอ้
เย็นตาโฟ
อาเย็นตาโฟ
อืม
กำลังนึกภาพบะหมี่เกี๊ยวอยู่ว่าเป็นยังไงบะหมี่เกี๊ยวที่มันเป็นสีเหลืองๆป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีเกี๊ยวด้วยใช่ไหมกับเย็นตาโฟก็คือน้ำแดงๆใช่ไหมข้าวเย็นตาโฟ
ใช่ ใช่
ใช่ เย็นตาโฟมีความเปรี้ยวเปรี้ยว
ชอบอะไรในเย็นตาโฟครับ
ชอบความเปรี้ยวของนี่แหละครับ
ชอบ ปลาหมึก
ซอส
ชอบความนุ่มของเส้น
หนวดปลาหมึก
<laughs> ชอบอะไรที่มันนุ่ม
และเครื่องมันอะอย่างเช่นพวกแมงกะพรุน
ๆโอ้ยชอบค่ะ
อร่อยชอบครับ
ชอบทุกอย่าง
แมงกะพรุนชอบกรึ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 บ
ผักบุ้ง
เออ
ผักบุ้งกรอบ
รู้ไหมน้ำแดงๆมันทำมาจากอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับทำมาจากอะไรอ่ะ
มันมาจากเต้าหู้ยี้รู้ป่ะ
อ๋อเหรอเต้าหู้
เต้า เต้า
เออ
เต้าหู้
ไม่ใช่เต้าเต้า
เต้าหู้โอเคเต้าหู้
ใช่ใช่
มาจากเต้าหู้ยี้ใช่ไหม
ใช่ มีคนถามว่าคู่จริงหรือคู่จิ้นอะน้อง นี่ต้องตอบอันเนี้ย
คู่จิ้นก็ดีค่ะ
เออ
คู่จริงเราก็เป็น best partner กันค่ะอย่างที่บอกค่ะทุกคน
เออ เป็น partner ที่ดีต่อกันเนอะ
ใช่ค่ะเขาเป็นเด็กแฝดของหนูอ่ะ
ดีมากเลยเนอะ เออ
อย่างที่หนูเคยบอกคือเขาเป็นหนูในเวอร์ชั่นผู้ชาย
เออ
ที่
โรยโรย
at พารากอนฮอล
ใช่ใช่โรยโรย
รอยัลพารากอนฮอลสยามพารากอนครับ
ครับผม
โอเค ได้เราไล่กันนานยาวนานมากเลยสวัสดีขอบคุณหลายๆแฟนๆที่ดูเร็ว
รายงานตัวค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจอยไลฟ์ของเราเราให้
ทุกคนนะคะ
กำลังใจครับผม
Thank you.
Thank you.
Hi Philippines.
Hi everyone around the world.
Hi everyone around the world.
Thank you.
안녕
안녕하세요
เอาก่อนเขาบอกว่าให้ป้อนขนมปังสักทีนึงป้อนให้แฟนคลับนิดนึงจัดเลยแกล้งแกล้งแกล้งเลยแกล้งแกล้งแกล้ง มิ้นแกล้งแกล้งแกล้งพี่
แปะแปะป้อนให้มามา
มิ้นยอมยังไงอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเพิ่งหาย
เสียงคุณแม่เหรอ
โอเคมาลา
ลา
ขอลาสามภาษาเลยพร้อมกัน
ขอบคุณครับ ผมครับผมครับหนึ่ง
สองสาม
Thank you.
เอาใหม่บอกใครอีกกี่ทีพร้อมกันดูดิใจกันหรือเปล่าไม่นะเนี่ย
หนึ่งสองสามก่อนนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
จีจีจี
หนึ่งสองสามสาม Thank you. หนึ่งสองสาม Cheers.
อีกภาษาฝรั่งเศส
Guys, can
บังบังโลยาน
how do I say bye bye in French?
เขาบอกว่า congrats on 4 million fill up with you children
อ๋อขอบคุณครับ Thank you, thank you so much for your support, every single thing you're supporting us.
Brazil เจเจเจ
มีคนบอกว่าเหมือนความคุณครูมากใช่ใช่อ่า Mercy Mercy Mercy
มาแล้วเราอีกแล้วนะอีกด้วยฝรั่งเศสมา
หนึ่งสองสาม Mercy ขอบคุณครับ Thank you.
เดี๋ยวอะไรอะไรทาริทาริมา
แล้วก็คำ
อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้คือภาษาอะไรอ่ะ
อ๋อเธออ่ามามาเลเซีย Terima kasih.
Terima kasih.
โอเค
Kasih.
แล้วก็고맙습니다
고맙습니다
고맙습니다
โมซิซา
그동안에 우리가 사랑 많이 해줘서 너무 감사드리고요. 앞으로도 우리 버제가 사랑 그리고 응원 많이 해주세요. 앞으로도 잘 부탁드리고 더 열심히 하겠습니다. 감사합니다, 여러분. 감사합니다. 감사드리고 다시 만나요. 또 만나요. Bye bye. See you guys later.
บาย
เขาบอกว่ามิ้น너무 귀여워요.มิ้น너무 귀여워. 귀여워.
มิ้น너무 귀여워
감사합니다。
고맙습니다。ญี่ปุ่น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 ありがとうございます。
ありがとうございます。
พูดได้จำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะขอก่อนเวียดนาม
เวียดนามจำไม่ได้อะมิงกา
มิงกะลาบา
อันนั้นไม่ใช่เวียดนามปะเวียดนามไหมมิงกะลาบา
กะลาบา
พม่าใช่ไหมเมียนมา
ใช่เหรอ
ยัง
ยัง
对呀，แบบนี้
ชินเจ้า
ชินเจ้า
ชินเจ้าชินเจ้า拜拜拜拜再见再见
再见。
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ